มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ
ส้มตำ
มีทั้งขนมจีน มีทั้งขนมจีน
ถ้าผมมันผมมันนี่กินไป
เออมา แล้ว
ใส่สาม
บ่แม่นมันยังบันทึกอยู่
อืม
แม่มันยังบันทึกอยู่
มันดูอยู่นะ
เขาจะไปเฮ็ดไหนล่ะเรื่อง
ครับผม
สองสอง มันจะเบิดอยู่ด้วยกัน
สามนาที เออมา มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกัน
เออเอ๊ะน้ำมันบัง มันบ่
ครับผม
สองสอง มันจะเบิดอยู่ด้วยกัน
เนี่ย ได้ละ
เบิดละ
เบื่อ
สองละ
เนาะ
เหมือนคือ แล้ว สามนาที มีทั้งขนมจีน
ถ้าผมมันผมมันนี่กินไป
เออมา มีทั้งลาบมีทั้งต้ม มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ
ส้ม มันคืออันนี้มันแซ่บมันคือคน
เนาะ ผมไม่ ถ้าผมมันผมไม่ได้กินไป
มีทั้งลาบมีทั้งต้ม มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ
ถ้าผมมันผมไม่ได้กินไป
ครับ ครับ
ส้มตำแซ่บเด้อ แม่นว่าสิได้เด้อ
แซ่บคักพี่น้อง ยกโป้ยกโป้ มีทั้งลาบมีทั้งต้ม มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ ครับ ครับผม
สองสอง มันสิเบิดอยู่เด้อ
ครับผม
สองสอง มันสิเบิดอยู่เด้อ
เนาะ
มา
ได้ละ ผมไม่ ถ้าผมมันผมไม่ได้กินไป
เฮาคือบ่เปิดไฟเนี่ย เปิดแน่นางมันบัง มันสิบ่ เปิดหน้าประตูเลย
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน มีทั้งลาบมีทั้งต้ม มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ มีทั้งขนมจีน
เขาคือบ่เปิดไฟเนี่ย
มีทั้งลาบมีทั้งต้ม มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ แล้วก็หมด
สองสอง อืมจะบอกไม่ได้ทำให้เป็น เออคืออันนี้มันแซ่บมันคือกัน
ผมไม่ ถ้าผมไม่ผมไม่ได้กินไป
ครับ
ผมไม่ ถ้าผมไม่ผมไม่ได้กินไป
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
เปิดหน้าก็ที่นี้ เออคืออันนี้มันแซ่บมันคือกัน เปิดหน้าก็ที่นี้
ครับ
เออคืออันนี้มันแซ่บมันคือกัน
ผมไม่ เนี่ย ได้ละ
เห็นแล้ว
เบื่อ
ซองแล้ว
มีทั้งลาบมีทั้งต้ม มีทั้งแกงเห็ดมีทั้งส้มตำ
ส้มตำ ส้มตำแซ่บดู แม่นว่าสิได้